อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เทพเดวิด ดาวิดออนสตีน นักข่าวดังจาก The Atlantic เปิดเผยว่า อาร์เซนอลได้มีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับบรูซ นอร์ตัน คัปปี้ แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลวัย 18 ปีแล้ว หลังจากนักเตะทำผลงานได้น่าประทับใจ นับตั้งแต่ไปเล่นให้กับลินคอล์นซิตี้ทีมในลีกวันแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคม ทำให้เขาถูกมองว่าจะเป็นออปชั่นทางเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาให้กับมิเกล อาร์เตต้าในอนาคตอันใกล้ แม้ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึจะชัดเจนกับตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็คขวา แต่ฟูลแบ็กทีมชาติญี่ปุ่นก็มีอาการบาดเจ็บเล่นงานหลายครั้งในช่วงที่ผ่านมา และทีมได้มีการปล่อยคาลัมแชมเบอร์ไปให้กับแอสตันวิลล่า ส่วนทางด้านเอ็กเตอร์เบรินก็คาดว่าจะย้ายออกจากทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า สำหรับสัญญาปัจจุบันของนอร์ตัน คัฟฟี่กับอาร์เซนอลยังมีถึงปี 2023 แต่ตัวนักเตะเริ่มได้รับการจับตามองในพรีเมียร์ลีกและสโมสรในยุโรป แต่ที่แอตแลนติกเข้าใจว่าสัญญาระยะยาวฉบับใหม่ได้มีการยื่นให้นักเตะแล้ว และตัวนอร์ตัน คัฟฟี่ก็พร้อมที่จะตอบรับถือเป็นข่าวดีของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลยังไม่ปิดโอกาสคืนสนามของทาเคฮิโร่ โทมิยาสึกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นสำหรับเกมใหญ่เจอลิเวอร์พูลวันพุธนี้ โทมิยาสึยึดตัวจริงและโชว์ฟอร์มดีสม่ำเสมอ นับตั้งแต่ย้ายมาจากโบโลญญาในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามปะกหลังวัย 23 ปี ต้องพลาดช่วยเดอะกันเนอร์ไปใน 6 เกมหลังสุดเพราะบาดเจ็บน่อง แต่ตอนนี้กลับมาซ้อมได้แล้ว โทมิคือคนเดียวที่ยังไม่มีความชัดเจน เราพยายามผลักดันเขา แต่ก็ต้องติดเบรกนิดหน่อย เพราะเราต้องระมัดระวังอย่างมาก เราไม่ต้องการให้เขาบาดเจ็บขึ้นมาอีก เราไม่รู้ว่าเกมวันพรุ่งนี้เร็วเกินไปหรือไม่ ต้องรอดูจากการซ้อมของเขาในวันนี้ว่าจะเป็นเช่นไร สำหรับโทมิยาสึลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว 17 นัดรวมทุกรายการ เป็นการลงตัวจริงทุกนัด โดยกองหลังที่เล่นได้ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็คได้รับการโหวตให้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรประจำเดือนกันยา ซึ่งเป็นเดือนแรกที่ลงสนาม ดาเรน เบนต์ตำนานกองหน้าสเปอร์ ออกโรงแนะนำให้มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอล รีบเดินหน้าคว้าตัวไมเคิล โอลิเซ่ ปีกดาวโรจน์จากคริสตัลพาเลซมาเสริมทัพไอ้ปืนใหญ่ให้ได้หลังจบฤดูกาลนี้ ไมเคิล โอลิเซ่เป็นนักเตะที่มีสไตล์การเล่นเหมาะสมกับปรัชญาฟุตบอลของมิเกล อาร์เตต้ามากถึงมากที่สุด และผมอยากให้พวกเขาได้มีโอกาสร่วมงานกันในเร็วๆนี้ ตลอดฤดูกาลนี้เราเห็นกันแล้วใช่ไหมโอริเซ่มีพรสวรรค์สูงมากจริงๆ และในขณะที่คนอื่นๆโฟกัสเฉพาะแค่ซาฮาหรือเอเซ่ ผมนี่แหละที่ติดตามเช็คฟอร์มของเด็กคนนี้แบบเน้นๆต่อเนื่องทุกนัด โอริเซ่ยังเป็นแค่ดาวรุ่งที่กำลังอยู่ในช่วงขัดเกลาพรสวรรค์ แต่เขาก็กล้าพาบอลลากตะลุยเข้าหาแนวรับฝ่ายตรงข้ามแบบไม่เกรงกลัว กล้าเล่นลูกยากๆเพื่อลุ้นเอาประตูเพราะเชื่อมั่นในทักษะของตัวเองทำให้หลายครั้ง ที่ยิงได้มักจะเป็นช็อตที่น่าจดจำแทบทั้งหมด ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเด็กคนนี้จะเติบโตไปเป็นผู้เล่นระดับท็อปได้อย่างแน่นอน ในขณะที่อาร์เตต้ากำลังมองหาดาวรุ่งที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทั้งฝีเท้านิสัยใจคอช่วงอายุที่เหมาะสม คือไม่ต้องไปเสียเวลาหาที่ไหนอีกแล้วโอลิเซ่นี่แหละชัดเจนสุดๆอย่างไรก็ตามปัญหาเดียวที่โอลิเซ่อาจจะต้องเผชิญหากย้ายซบอาร์เซนอลจริงๆก็คือ ต้องต่อสู้หนักหน่อยเพื่อโอกาสลงสนามเพราะในทีมชุดปัจจุบันมีคนเก่งๆทับตำแหน่งกันเยอะอยู่แล้วแต่สมมุติว่าถ้าอาร์เตต้าไม่เอาเขา เขาก็จะถูกทีมใหญ่ทีมอื่นเซ็นสัญญาแทนอย่างแน่นอน ควันหลงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดมันเดย์ไนท์คริสตัลพาเลซที่เปิดบ้านยันเสมอแมนซิตี้ที่บุกแทบตายแต่เจาะตะข่ายไม่ได้ก่อนลงเอยด้วยผลสกอร์ 0-0 ทำให้แมนซิตี้เก็บเพิ่มเพียงแค่แต้มเดียวมี 70 คะแนนจาก 29 นัด รั้งจ่าฝูงต่อไปแต่ก็นำลิเวอร์พูลแค่ 4 แต้ม และแถมยังแข่งมากกว่า 1 เกม ส่วนพาเลซอยู่อันดับ 11 ตามเดิมมี 34 คะแนน สถานการณ์ล่าสุดในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอาจพลิกผันในช่วงกลางสัปดาห์นี้เนื่องจากลิเวอร์พูลมีโอกาสลดช่องว่างที่ตามหลังแมนซิตี้เหลือ 1 คะแนน หากบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้ในเกมนัดตกค้างวันพุธที่ 16 มีนานี้ หลังจบเกมเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการคว้า 3 แต้มจากคริสตัลพาเลซไม่ได้ทั้งที่ครองบอลมากกว่าถึง 74% มีโอกาสยิงมากถึง 18 ครั้งแต่ตรงกรอบเพียง 4 ครั้งเท่านั้น